บรรยากาศยามเช้าตัวนี้เห็นบ่ หืม เถียงใครเนาะ ไอ้เถียงใครกินน้ำเถียงใคร ไอ้เถียงอุ๊ย อุ๊ย ลูกอะไรอ่ะ โรคอันนั้นตัวเราว่านัดว่าหยังนั่นนะ ไปดูพี่ไปดูไป ดูพี่ทำอะไร พี่ พี่ครับ พี่ครับพี่ เออพี่ทำอะไร แล้วไม่หวีผมให้นะยังไม่หวีผมเลยเนี่ย พี่แจ็คพี่แจ็คต้องหวีผม คนร่วงเต็มบ้านต้องพาออกมาหวีผมนอกบ้าน ทางตะวันออกด้วยพี่น้อง ทางที่ตะวันออกอยู่ตรงท้ายอยู่หลังบ้านตะวันออกอยู่หลังบ้าน ตะวันตกอยู่หน้าบ้าน แสงมันก็จะเข้ามาไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าต้นไม้มันเยอะ มันลอดมาหน่อยนึงนะ อ้าว หมากไหมมันหลวงหมากอีหยังเขาเรียกอะไรวอลนัทเหรอ หรืออะไร ที่เป็นลูกคล้ายสมองนะนั่นแหละ ดกดกเลยร่วงเต็มเลย ตุ๊ด เอา เฮ้ย พี่หลอกบ่แจ็คยอด เดี๋ยวดูสิเสียงมันมาจากตรงนั้นไปดูสิลูก กระลอกไงกระลอก กระลอกอาจสิไปโดนมันก็ได้ มันก็ล่วง ขยมน่ะเขาขยมมันนะ มันก็สดชื่นพี่น้องเนี่ยมาเช้าเนาะได้ได้ยินเสียงน้ำตก เอ้า เสียงอะไรวะ หืมเสียงอะไรวะ เสียงอีเหมียวเหรอลูก อีสงสัยอีเหมียวมันหิวข้าว หืมอีเหมียวเหมียวมันหิวข้าวเปล่าลูก เดี๋ยวถ้าเข้าบ้านเนี่ยไอ้ตัวเล็กยังไม่แปรงผมเลยไม่ต้องออกไปเลยนะ มามานี่มาหวีผมก่อนไอ้ตัวเล็กมาหวีผมก่อน พี่หวีแล้วน้องยังไม่ได้หวีผม หอมกันจุ๊บจุ๊บกัน เรียงแถวเลยนะถ้าถ้ารู้ว่าแม่จะจะแปรงขนให้เขาชอบ หมาชอบโอ้ <laughs> อยากยืนเฮี้ยงกัน ยืนเข้าแถวแปรงผมครับผมแม่ ผมแปรง อืมลูกข่อยตะหักบอกพี่น้อง ลูกไส้ข่อยเออลูกใต้ข่อยนี่มา อืม นะขนล่วง ขนล่วง เอา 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 เดี๋ยวรอไอ้แจ็คก่อนไอ้แจ็คมันนั่งก่อน ไอ้แจ็คมันนั่งก่อน เดี๋ยวเด็กดื้อเด็กดื้อไปได้ไหม เป็นอะไร เนี่ยดูดูไอ้ตัวเล็กนี่ ดูอะไรนี่เห็นไหม หนูน้อยของแมวของเล่นของแมวตัวนี้บ้าง ไม่ได้ยินเสียงพี่วัวนานแล้วเห็นไหมโอ้ มังมังมัง พี่วัว วัวเขาไม่ได้เอาออกมาเพราะว่า เขาปลูกต้น เขาปลูกไอ้นั่นน่ะ เขาปลูกข้าวโพด สวนข้าวโพด อากาศหนาวนะตอนเช้านี่หนาวเย็นหนาวเย็น